ไม่เป็นหรอกกินเลย
กินบ่เป็น
เกิดมาไม่เคยกินเลย
หนูกินอาหารที่ว่าเคยเป็นสเต็กแค่มึงเคยกิน
ผมเสียอาหาร
หน้าตาไฮโซเสียเปล่า
เสียอาหารอิตาลีกินยังบ่กิน
แม่มันสูงอย่าง
เอาไปให้พี่กินด้วยน้องอ่ะ
พี่เฮ็ดย่ำให้หนูหน่อยพี่
ไม่กินในห้อง ห้อง
ละปานไม่สีมีความก่อนซื้อไอ้ย่ำย่ำเอาย่ำดีกว่า
หิวแล้วบ่
หิวหลัง
ไปว่าไปหิว
เนี่ยแต่ภาษาอื่นไม่มีย่ำอีหยังมีย่ำหยังเนี่ย
ให้เพิ่นก่อนครับ เดี๋ยวเพิ่นสิด่าหัวเอา
มีวุ้นเส้นมั้งอ่ะ
ไม่มีจ้ะไม่ใส่ใช่เข้าไปเข้าไปบ้านโน่นแฝกคุณ
ไม่ไม่ ให้ป้านเฮ็ดให้มันมาแล้วมันแกงข้อง
ไปตำบลพรานอ่ะมันผิดตั้งแต่คนแรกแล้ว
ก็ถอดออกที่ไหน ไปเดี๋ยวก็ไปเอาเอาน้องเรื่อยๆ
ปานเฮ็ดให้เป็นเลย
คนไหนอะชื่ออะไรบ้างไม่ใช่คนนี้คนน้องใช่ไหมสวดมนต์ คนน้องสวดมนต์ไหว้พระมาสวด
ให้ปานเฮ็ดอีหยังให้ที่หลาย
อ่าสวนป่ามากาเร็ตนะครับ อ่าพอดีเขาสั่งสปาเกตตี้ ของกุ๊กหน่อยนะครับ ก็เลยมารีวิวหน่อยนะครับเนื่องเนื่องเนื่องจากว่าเป็นลูกค้าประจำมาส่งถึงนี่เลย อ่าสวนป่ามากาเร็ตนี่เจ้าของเขาเคยไปอยู่ญี่ปุ่นมานะครับ ก็เลยกลับมาพัฒนาบ้านเฮานะครับ ได้สวยงามมากนะครับ อ่ากลับมาจากญี่ปุ่นแล้วมาอยู่บ้านเฮาเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาถึง เจ็ดแปด ปีนะครับ กว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ แรงกายแรงใจนะครับ กว่าจะพัฒนาบ้านเฮาได้ขนาดนี้นะครับ